โอเคครับก่อนอื่นก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับนะสวัสดีเหล่าผู้กล้าทั้งหลายด้วยนะครับนะ พบกับผมครับจ่าแย้มจุดสามแปดอยู่ในช่องของเฮียหมีที่รัก official X ห้า เช่นเคยนะครับนะฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้พี่จ่าด้วยนะครับเช่นเคยนะนี่เราก็อยู่ในช่วงของ Lucky Time ใช่ไหมรอบแรกรอบเช้า สิบโมงเป็นลุงของแจ้งเกมมามี พี จี สี่เกมมีอาแปะลูกรัก มีน้าผีนี่น้าผีแล้วก็เพนกวิน แล้วก็สาวถ้ำนะครับนะเออสี่เกมเช่นเคยใน พี จี แล้วก็ joker สี่เกม pragmatic สี่เกม ในนานวันเสาร์แบบนี้จ่าก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นะไก่เปะนะ ปกติมันก็แข็งอยู่แล้วนะปกติมันก็ตกดำอยู่แล้วยิ่งเสาร์อาทิตย์แบบนี้มันก็ แข็งคูณสองอ่ะเพื่อนๆเออแต่ว่าอยู่ในช่วง lucky time ใช่ไหมจ่าก็ขอจะมาจัดกันดูหน่อยสิว่าจะเป็นยังไงในกลุ่มก็เช่นเคยมีการรีวิวแตกหนักแตกเบาเป็นยังไงแล้วก็แล้วก็ แล้วก็นี่คนนี้ไปตกดำมาแล้ว <laughs> รีบไปก่อนนะเพื่อน ไปก่อนก็ตกดำก่อนใช่ไหมเออเออคนนี้แตกมาสามสิบโอ้โหโอ้โหคนนี้แตกมากี่พันเนี่ย โอ้ยอุ้ยทำไมมันหมุนคูณยี่สิบ หลายคนแล้วนะ เออคนนี้แตกเพนกวินมาหนึ่งพันแปดสิบโอเคเลยไปถ้าใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับนะจ่าปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว เช่นเคยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามเด็ดขาดนะครับนะโอเค เทคนิคไม่มีวันนี้ขอแค่คูณสิบสี่ รู้เรื่องกระเบื้องแตก ทุนเราถึง bet ไหนเราซื้อ bet นั้นเพื่อนเอ๋ยไปลุ้นกันเลยพร้อมๆกันไป go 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 เฮ้อทุนหนาๆใช่ไหมเรามาเล่นกับแปะ วันเสาร์แบบนี้นะเราต้องเอาทุนมาเยอะๆกันใช่ไหมเพื่อนเออ ขอจัดที่ทุก bet นะทัน bet ไหนจัดทุก bet ดีกว่าเออตอนนี้ขอ bet สามสิบก่อนนะ เช็คหน้าลายหน้าลายสวยว่ะเออมีคำนวณ combo ต่อเนื่องนะครับเพื่อนนะเออแตกเป็น Y มีลูก J ลูก Q นี่แตกนอกมาแล้ว เล่นแปะนะไม่มีสูตรเลยวันนี้ขอแบบทุนเยอะไว้ก่อน แต่วันนี้จะจะมาแบบคูณสิบสี่เท่านั้นนะเพื่อนนะเออคูณสิบสี่ แต่ดูถ้าว่ามันไหลๆนี่สามารถเปลี่ยนเป็นคูณสิบหกคูณสิบแปดหรือคูณยี่สิบก็ได้นะเพื่อนนะเออนี่ไงไหลอีกแล้ว แต่เราขอสิบสี่ก่อนโอเค อย่างที่บอกนะพาเล่นแปะถ้าทุนน้อยนี่เหนื่อยหน่อยนะเพื่อนนะเออเพราะมันเสี่ยงตกดำใช่ไหมตกดำทีเดียวมันก็หายไปแล้วทุนเรา แต่พอหมุนมาได้แล้วมันไม่คำนวณก็หายเหมือนกันเออมาสามร้อยห้าสิบเจ็ด อีกห้าหมุนเพื่อนมา โอ้โห ว้าวยาวเลย สองหมุนสุดท้ายว่าไงเพื่อน อือหือ ซองแดงมาประทัดสอง สวยเพื่อน หนึ่งพันห้าสิบ โอ้โห เกือบตายไปไม้นี้ ดีนะที่ประทัดมาช่วยเอาไว้นะเมื่อกี้นะทุกคนนะ เออ ประทัดมาช่วยชีวิตนะครับนะ หมุนสุดท้ายว่าไง มีอะไรไหม โอ้โห มีชิงฉาบ หนึ่งพันห้าสิบอีกแล้ว แล้วก็ แล้วก็เจแตกเป็นวาย ประทัดสอง ประทัดสอง ประทัดสองก่อนเพื่อน เออ ได้ เอ มาต่อเนื่อง ห้าร้อยสี่ แล้วก็ โอ้โห ทำไมประทัดมันไม่ตกอ่ะรอบนี้อ่ะเพื่อน โอ้โห คิดว่ามันจะเจ๊งกระบงนะรอบนี้นะ เออ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เอาอีกแล้วครับ แปดคูณสิบสี่ เอาเรื่องในช่วง lucky time แบบนี้ใช่ไหมเพื่อน เออ โบะมาที่ สามพันสามร้อยสิบแปด ซื้อไป พันห้าร้อย โอเค กำไรหนึ่งเท่าตัวนะเพื่อนนะ โอ้ย มีทุนแล้ว จัด bet ร้อยเลยไหม bet ร้อยเลยดีไหมเพื่อน เอาไงดี นี่แต่หน้าลายมันดีนะ ซื้อห้าพัน เดี๋ยวก่อน ข้อมูลก่อน ข้อมูลก่อน เออ ปิดโทโบ ที่ปิดนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะว่ามันจะดูดเราเร็วใช่ไหม เออ โอ้โห พอ bet ร้อยแล้วไม่มีลายเลยนะครับนะ เออ ไม่มีลายคำนวณเลย ขอเช็คหน้าลายแป๊บนะเพื่อนนะ เออ ลูกเจเต็มแผง แล้วก็มีอะไรอีกไหม ถ้าหน้าลายดีนี่ซื้อเลยนะ เดี๋ยวนะ เออ หน้าลายดีจ้าซื้อแน่นอน ไม่ต้องกลัว โอ้ย เอาไงดีเพื่อน ซื้อเลยไหม อืม มีซัมติงเหรอ ลูกสิบ โอ้โห ลูกสิบเยอะแยะเลย มันสวยแบบนี้ก็ต้องซื้อนะเพื่อนนะ เออ โบ๊ะมากี่ตัว ดูดิ โอ้โห มาห้าตัวว่ะ ถ้ามาห้าตัวนี้จ่าแบบกลัวๆอยู่นะ เออ แต่เราพูดไว้แล้วใช่ไหมว่าต้องคูณสิบสี่ เบ็ดร้อยสิบคูณสิบสี่ไปดีเพื่อน โอเค สิบสองผ่านเพื่อน สิบสองผ่าน ขอคูณสิบสี่ สิบสี่ ที่เดียว ที่เดียว ที่เดียวนี่ ที่เดียว โอเคเพื่อน เบ็ดร้อยคูณสิบสี่ เอาละเว้ย ดูว่ามันจะจ่ายให้เราเท่าไหร่นะกับแปะ เออ เคมาเปลี่ยนเป็น เจ หน่อยดิ โอ้ เปลี่ยนเป็น เอ แล้วยังไงเพื่อน เออ เจ็ดหมุน แปดหมุนมา ลูกเคเต็มระบบไปดี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ อืม ซองแดงไม่มี ลูกเคอีกแล้วเพื่อนเออได้เคคิวมาหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบลูกสิบเต็มแผง เบากิบเออลูกเอต่อเนื่องแล้วก็ซองแดงมีไหมช่องสาม ได้คิวมาแทน ซองแดงสาม ซองแดงสามไม่มาว่ะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นี่ ตามทุนอีกห้าร้อยเพื่อน ตามทุนก่อนโอ้โหลูกเอ ลูกเอหนึ่งขาดไป ตามทุนมาก่อนสวยเพื่อนดอกนี้แล้วก็ลูกสิบหนึ่ง สองหมุนสุดท้ายสองหมุนสุดท้ายเออได้ลูกเคลูกเจมาแล้วก็ประทัดสามสวย เอ หนึ่ง เอ หนึ่งตกโอ้โหได้คิวเตกเป็น วาย คิวเตกเป็น วาย มี เจ มี เจ แล้วก็มี เจ ประทัดแล้วก็มีสิบไหมโอ้โห มันกักว่ะ เออสองพันสามร้อยแปดสิบเอาเรื่องนะทุกคนนะเออ เอาเรื่องว่ะ คูณสิบสี่ทำเรื่องแล้วเพื่อนเอ๋ย บวกในช่วง lucky time แบบนี้นะเออใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับนะจ่าปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว ขอลด bet ก่อนดีกว่านะทุกคนนะ ดูเพราะว่าเรา เราแตกมาได้ทั้งสองครั้งเลยนะเออ น่าว่าจะตกดำนะจ่าว่านะถ้าไม่ตกดำก็ไม่จ่ายอ่ะขอลด bet ดีกว่านะทุกคนนะ นี่การคาดคะเนคาดคะเนของจ่าเท่านั้นนะ เออโอ้โหดูดูหน้าลายดูหน้าลายโอ้โหประทัดหนึ่ง โอ้โหกรอบทองสาม กรอบทองสาม สิงโตสาม scatter หนึ่ง แตกเพื่อน แตก สิบล้านได้ตานี้ คูณสิบสี่นะตามที่เราเคยบอกไว้โอเคเพื่อนสวย คูณสิบสองมาก่อน ไล่ไล่อุ้ย มันยังมันยัง จะจุ่มมันมัน โอ้หัวจะปวดนะเพื่อนนะเออ หัวจะปวดอีกแล้วนะ แต่ดีนะที่เราลดเบ็ดไม่นั้นโอ้โหได้กบแตกเป็นวายแล้วก็แล้วก็ลูกเจโอ้โหซองแดงซองแดงซองแดงหนึ่งซองแดงหนึ่งซองแดงหนึ่ง อืม แล้วมันไปไหนอะตัวหนึ่ง ซื้อดิเพื่อนเออ เงียบๆทุกคนต้องใช้สมาธิ เบ็ดร้อยแล้วนะ อย่าตก โอ้ยเสียว เสียวเลยเมื่อกี้ โอเคไหลเพื่อนไหล อืมคูณสิบสี่คูณสิบสี่คูณสิบสี่สิบสี่ คูณยี่สิบเลยดีไหมมันไหลนี่ เอาที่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  สวยเพื่อน อีที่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  เออต้องหมุนตันแล้วไหมวะ ไม่กูไม่กล้าดูกูไม่กล้าดูหมุนตันไม่ดีเมอีกโอเค เบ็ดร้อยคูณยี่สิบ บอกได้คำเดียว ลุ้นเอาข้างในเลยเพื่อน มึงต้องจ่ายกูนะคูณยี่สิบนะแปะนะ ผางโอ้โหไม่มี ฟาบลูกเคมาสวย หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็เปลี่ยนเป็นคิวอุ้ย ขอดอกหนักๆหน่อยแปะเออลูกเจ โอ้โหไม่มีเคเคโอ้โห เคก็ไม่มาจิงจาบก็ไม่มี ซองแดงสวยเพื่อนตรงนี้ได้ซองแดงเคมาพันเก้าแล้วก็ประทัดลูกสิบลูกเอเต็มแผงสองพันสี่ลูกเจแตกเป็นไว้เจแตกเป็นไว้เจแตกเป็นไว้ได้คิวได้คิวโอ้ได้คิวอย่างเดียว โอ้ได้ลูกสิบต่อเนื่องแล้วลูกก็ลูกเองลูกเอลูกเอลูกเอบับบับลูกปับปับปับได้จิงจ่ามาแทนแล้วก็บับบับ เหลือแต่เชื่อทุกคน รางวัลก้อนโตมาที่ มาที่เจ็ดพันสี่ร้อย เอาเรื่อง เอาเรื่องกำไรแล้วเพื่อนกำไรเหนาะๆมานี่กำไรเหนาะอีกสามหมุน อีกสามหมุนแถมมาหน่อย เออลูกเคมาเปลี่ยนเป็นเจ กูเปลี่ยนเป็นคิวเออได้ลูกสิบมาแทนแล้วก็ลูกเจแล้วก็แล้วก็ประทัดสองโอ้ได้สองแดงมาแทนประทัดสองไอสัตว์ประทัดอยู่ไหน เหี้ยเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนแต่คิว เออยังได้รางวัลก้อนโตนะเออสามพันเก้า เหลือจะเชื่ออีกแล้วเพื่อน เออ หมุนสุดท้ายเพื่อนแถมอีกไหมได้ลูกเคมาเบาๆแปดร้อย สวยงามพระรามเก้า ตะตึงตวงเลยนะทุกคนนะเออ คำนวณมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย พอเลิกนะครับทุกคนนะ กับแปะวันเสาร์บอกว่าอย่าอยู่นานนะครับนะทุกคนนะเน้นย้ำเลยจ่าจะบอกประจำว่าอย่าอยู่นานนะเสาร์อาทิตย์นะ อย่าอยู่นานได้แล้วชิ่งนะทุกคนนะเออไปใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับนะจ่าปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว เช่นเคยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็เล่นตามเด็ดขาดครับโอเคไปบ๊ายบายจุ๊บ